มีเรื่องเล่าของชนเผ่าอินเดียแดงที่อาศัยอยู่บริเวณทวีปอเมริกาเหนือและแคนาดา ตำนานที่เล่าสืบต่อกันมาหลายยุคหลายสมัยของวิญญาณร้ายในผืนป่าที่จะเข้าสิงทุกสรรพสิ่งเพื่อกัดกินเหล่ามนุษย์ที่รุกล้ำเข้าไปในอาณาเขตของมัน ผีป่าที่ตะกละตะกรามและพิสมัยเนื้อมนุษย์นี้ถูกเรียกขานนามว่าเวนดิโก ตำนานผีป่าสุดสยอง เวนดิโก บ่อยครั้งที่พบว่ามีผู้คนมากมายที่จะหายตัวไปอย่างลึกลับหลังจากเข้าไปในป่า ไม่มีใครพบร่องรอย ไม่พบศพ ไม่มีคำอธิบายใดๆ มาคลี่คลายได้ว่าพวกเขาหายไปไหน แต่สำหรับชนเผ่าอินเดียแดง อย่างเผ่าครี ซอแท็ก และอินนู เชื่อว่าเหล่านักเดินป่าที่หายตัวไปนั้นคือเหยื่อของผีป่าที่ชื่อว่าเวนดิโก ความเชื่อเรื่องผีร้ายที่สิงสู่ในร่างของสัตว์ ไม่ก็มนุษย์ เพื่อออกล่าและกัดกินมนุษย์เป็นอาหารนี้ เชื่อกันว่าเป็นตำนานที่เล่ากันมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 17 ซึ่งในแต่ละเผ่าก็จะอธิบายรูปลักษณ์ของมันแตกต่างกันไป บางก็เล่าว่ามันมีร่างกายที่ดูคล้ายมนุษย์ แต่มีส่วนหัวเป็นสัตว์ป่า เช่นกวาง หมี หมาป่า สิงโต และบางครั้งก็เป็นมนุษย์เพศหญิง แต่สิ่งที่เหมือนกันจนน่าขนลุกคือการพิสมัยเนื้อมนุษย์ของมัน โดยเฉพาะเนื้อของหญิงสาวและเด็กๆ บางตำนานเล่าว่าพวกมันจะสิงสู่ในร่างของสัตว์ และเกาะกินร่างของเหยื่อจนเหลือแค่โครงกระดูก จากนั้นพวกมันก็จะเริ่มออกล่าเหยื่อเพื่อสนองความอยากที่ไม่สิ้นสุด และยิ่งพวกมันกินมากเท่าไหร่ ร่างกายของมันก็จะยิ่งขยายใหญ่ตามไปด้วยเท่านั้น จุดเด่นอีกอย่างคือกลิ่นสาบของร่างกายที่เน่าเปื่อยและเต็มไปด้วยผิวหนังที่ชุ่มไปด้วยเลือดกับน้ำหนองปกคลุมโครงกระดูกของมัน แต่บางตำนานเล่าว่าพวกมันคือมนุษย์ที่มีจิตใจใฝ่ด้านมืดและจะกินเนื้อมนุษย์ด้วยกันเพื่อเพิ่มพลังให้กับตัวเอง ซึ่งเมื่อถึงจุดหนึ่งที่เขาหมดสิ้นความเป็นมนุษย์ ปีศาจก็จะเข้ามายึดร่างเขาและกลายเป็นอสุรกายนักล่ามนุษย์ไปในที่สุด นักประวัติศาสตร์บางคนตั้งสมมติฐานว่าแท้จริงแล้วเวนดิโกอาจเป็นชื่อสำหรับเรียกชนเผ่ากินคนก็เป็นได้ ความสามารถพิเศษของเวนดิโกคือการเป็นยอดนักล่ายามค่ำคืน โดยช่วงกลางวันมันจะหลอกล่อเหยื่อด้วยการเลียนเสียงสัตว์ไม่ก็ผู้หญิงและเด็กเพื่อให้เหยื่อ หลงทางเข้าไปในป่าลึก พอสิ้นแสงตะวันมันก็จะเริ่มออกล่าเหยื่อที่โชคร้ายนั้นด้วยความรวดเร็ว โดยใช้กรงเล็บยาวที่แหลมคมทำร้ายให้เหยื่อเคลื่อนไหวช้าลง จากนั้นพอเหยื่อเสียเลือดจนไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ มันก็จะเข้าไปฉีกร่างแล้วกินเหยื่อทั้งๆที่ยังหายใจ จุดอ่อนของเวนดิโกไม่ใช่อาวุธปืน กระสุนเงิน น้ำมนต์ หรือบทสวดใดๆ แต่กลับเป็นไฟที่สามารถเผาทำลายร่างที่พวกมันสิงสู่ เมื่อร่างนั้นถูกทำลาย วิญญาณร้ายก็จะไร้ที่อยู่ และต้องเร่ร่อนเพื่อหาร่างใหม่ให้ได้ ก่อนที่แสงอาทิตย์จะทำลายมันในรุ่งเช้า นอกจากนี้เวนดิโกยังถูกใช้เป็นชื่อเรียกสภาวะทางจิตของมนุษย์ที่อดอยากจนต้องกินเนื้อมนุษย์ด้วยกันเอง โดยเหล่านักจิตวิทยานิยามชื่อของอาการนี้ว่า Wendigo Psychosis มาตั้งแต่ปี 1900 ซึ่งมีกรณีศึกษามาจากเรื่องราวของนายสวิฟต์ รันเนอร์ กับครอบครัวที่ติดอยู่บนที่ราบสูงของอัลเบอร์ตาในช่วงฤดูหนาวปี 1978 ด้วยความหิว สวิฟต์จึงจำเป็นต้องนำศพของลูกชายคนโตมาชำแหละให้ภรรยาและลูกๆที่เหลือกินเพื่อประทังชีวิต แต่เมื่อเนื้อของลูกชายหมดไป ความหิวก็เริ่มคลืบคลานเข้ามาอีกครั้ง สวิฟต์เกิดอาการสติแตก เขาฆ่าภรรยากับลูกๆอีก5คน และนำเนื้อของสมาชิกในครอบครัวมากินประทังชีวิต ทั้งๆที่เหลือเพียง 25 ไมล์ก็จะถึงจุดเก็บเสบียงฉุกเฉิน ในตอนแรก สวิฟต์ได้ให้การว่าเขาไม่ได้ฆ่าภรรยากับลูกๆ แต่กินศพของพวกเขาเท่านั้น ต่อมาภายหลัง สวิฟต์ก็ได้สารภาพว่าเขาเป็นคนลงมือฆ่าสมาชิกในครอบครัว เพราะหลังจากได้ลิ้มลองรสชาติเนื้อของลูกชาย เขาก็รู้สึกว่ายังติดใจรสชาติของเนื้อนั้นจนแทบทนไม่ไหว สุดท้ายเขาจึงลงมือฆ่าลูกๆ และภรรยาเพื่อที่จะได้ลิ้มรสชาติอันสุดพิเศษนั้นอีกครั้ง เรื่องราวของเวนดิโกถูกดัดแปลงเป็นนิยาย หนังสือการ์ตูน ภาพยนตร์ และเกมมากมาย เช่นภาพยนตร์สยองขวัญ เรื่องเวนดิโกที่ออกฉายเมื่อปี 2001 เรเวนัส คนเขมือบคน หนังสยองขวัญเกี่ยวกับมนุษย์กินคนที่ออกฉายในปี 1999 นำแสดงโดย กายเพียส และโรเบิร์ตคาร์ไลล์ ซีรีส์ทีวีชุด The X-Files แฟ้มลับคดีพิศวง กริม ยอดนักสืบนิทานสยอง Supernatural ล่าปริศนาเหนือโลก และซีรีส์ของ NBC เรื่อง Hannibal ในจักรวาลของ Marvel Comics ก็มีตัวละครชื่อ Wendigo ส่วนในเวอร์ชันเกม เจ้า Wendigo มักจะปรากฏตัวออกมาในฐานะ monster ไม่ก็บอสประจำฉากในเกมแนวแฟนตาซี อย่าง Dungeons and Dragons Final Fantasy The Legend of Dragoon Dementium 2 และล่าสุดกับเกมแนวสยองขวัญชื่อดังของคอนโซล PlayStation 4 อย่าง Until Dawn อย่าลืมกด Subscribe เพื่อรับชมเรื่องเล่าจากความมืด และถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ให้พี่นานาด้วยนะคะ